ช่วงนี้นะคะมีแต่รถฮอตฮอตแรงๆเข้ามาทั้งนั้นเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะรถที่อยู่ด้านหลังตูนี้ฮอตไม่แพ้คันอื่นเลยค่ะฮอตอันดับแรกก็คือราคาโดนมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 1,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ แถมได้สีแดงสุดจี๊ดอย่างคันนี้เลยค่ะ กับ GLA 250 AMG นะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ นานๆเข้ามาสักคันหนึ่งค่ะกับ GLA 250 ห่างหายไปนานมากเลยนะคะ แถมวันนี้ได้ตัวสเปคพิเศษอย่างสีแดง Jupiter Red ด้วยค่ะ มาดูกันเลยดีกว่า กับสีแดงที่ร้อนแรงขนาดนี้กับราคาเพียงแค่ 1,090,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจคันนี้ขอบอกเลยนะคะ ว่ามีงบประมาณเพียงแค่ 200,000 บาทก็สามารถดาวน์รถคันนี้ได้แล้วค่ะ พูดถึง GLA นะคะ จะเป็นตัว SUV หรือว่ารถแฮชแบ็กคาร์ขนาดเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ตัวรถนะคะก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ แต่คุณผู้ชายที่มีความสูง 170-180 ก็สามารถใช้ได้นะคะ เป็นรถแบบยกสูงนั่นเองค่ะ คันนี้ด้านบนนะคะจะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ค่ะ เป็นหลังคาแก้วสีดำที่สามารถเปิดในส่วนของตัวท่อนด้านหน้าครึ่งคันรถได้เลยทีเดียวค่ะ มีตัวราวเหล็กมาให้นะคะ และล้อของเขานะคะ มาด้วยกันถึง 19 นิ้วนะคะ ตัวล้อแม็กก็จะเป็นลาย AMG ของ Mercedes-Benz ด้วยค่ะ เป็นสี two-tone นะคะ ฐานล้อที่ขนาดใหญ่รับน้ำหนักได้ดี แล้วก็ทำให้การขับขี่นุ่มนวลด้วยค่ะสำหรับด้านท้ายของ GLA นะคะ เขาจะต่างจากรถซีดานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์แล้วก็ฝาท้ายด้านหลังนะคะ บางท่านอาจจะเรียกฝาท้ายนี้เป็นประตูที่ 5 มีในส่วนของตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็พื้นที่เก็บของของเขานะคะ ก็จะกว้างแล้วก็มีความสูงเลยทีเดียวค่ะ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็การเปิดปิดมีตัวไฮดรอลิกนะคะ เปิดง่ายมากๆ เก็บของได้เยอะเลยนะคะ มีตัวแผงบังสายตามาให้แล้ว ลองดูด้านหลังเบาะดูนะคะ จะมีในส่วนของตัวช่องที่เราสามารถเปิดจากด้านในเพื่อหยิบของด้านหลังได้ด้วยค่ะ ปิดก็ง่ายนะคะ แบบไฟฟ้ารวมถึงชุดแต่งของเขาก็เป็น AMG ด้วยค่ะ และหัวใจหลักที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างของตัว GLA 250 ที่ขายดีมากๆ นั่นคือเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ คันนี้จะมีเครื่องยนต์มากกว่าตัว 200 นะคะ อยู่ที่ 2,000 ซีซีเลยค่ะ ให้กำลังแรงม้าถึง 211 แรงม้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหารถคันนี้อยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติม สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นๆให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ และ interior ด้านในนะคะ ก็จะเป็นของตัว AMG ทั้งหมดเลยค่ะ ขอบอกในสิ่งที่ AMG มีดีกว่านะคะ นั่นก็คือตัวเบาะที่เป็นตัว Artico Black นั่นเองค่ะ ตรงกลางเป็นตัว Alcantara เบาะทรงสปอร์ตที่เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็พวงมาลัย AMG Multifunction นะคะ ออปชันเขาก็จะเยอะกว่าตัว 200 เยอะเลยทีเดียวนะคะ หน้าจอรุ่นนี้จะเป็นจอแบบใหม่นะคะ ลองสังเกตว่าเป็นเหมือนตัวแท็บเล็ตเลยค่ะ เป็นระบบแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ มีในส่วนของตัว Vehicle Setting ค่ะ ที่เราสามารถ control ผ่านตัว controller นะคะ ตั้งค่าตัวรถนะคะ หน้าจอนี้นะคะ จะโชว์กล้องถอยหลังอย่างที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แผงควบคุมก็เป็นแบบใหม่ด้วยค่ะ รวมถึงโหมดปรับการขับขี่ Dynamic Select นะคะ ใครชอบความสปอร์ตนะคะ Eco หรือว่า Comfort นะคะ หรือว่าจะปรับ Individual เองก็ปรับได้ตามสบายเลยค่ะ และก็พามานั่งข้างหลังตัวเบาะก็จะเป็นวัสดุเดียวกันทั้งคันเลยนะคะ เป็นตัวเบาะ Artico Black ค่ะ ตรงกลางเป็น Alcantara นุ่มนวลมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าร้อนแบบนี้ เวลาจอดตากแดดไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่อมความร้อน เมื่อสักครู่ตอนที่บอกไว้นะคะ ว่าด้านนอกข้างบนเป็นหลังคาแก้วใช่ไหมคะ อยากโชว์ให้ดูเลยค่ะว่าเป็นแก้วแบบเต็มบานเลยทีเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่ท่อนตรงกลางหรือว่าด้านหน้า สรุปเลยนะคะสำหรับ GLA 250 AMG สีแดง Jupiter Red คันนี้เป็นรถปี 2016 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาที่สุดประหยัดมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ 1,90,000 บาทเท่านั้น ราคาดีๆ สีโดนๆแบบนี้ต้องรีบแล้วนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแถมได้รถสีโดนๆแบบนี้ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ